อาหารที่เราได้ค่ะ แต่ว่ากำลังร้อนๆเลย ไวมาก
จัดการเลยครับ
จัดการเลยครับ
ไม่พูดทำเพลงแล้วที่รักจัดการเลย
เริ่มเลย ลองไหม
แต่ tenderloin อร่อยมาก อยากสั่ง
เขาเหรอของอ้วน
ของอ้วน ของอ้วนอ่ะ
แล้วมาซ้ำก็ได้
ไม่ขอสิบสองนาที จะเอาอะไรปิดท้ายกับมื้อนี้หน่อย
ซ้ำ
โอเค
ซ้ำแน่นอน
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เนี่ยอร่อยอร่อยสัส
ร้านนี้ชื่อว่า นี้ เดี๋ยวพิกัดทิ้งไว้ตรงนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราไปเจอกันตอนเย็น
ทิมทิมเนื้อทิมใส่หน้ากล้องเลย Finally
เอาน้องเฟื่องมานั่งนี่ไหม น้องเฟื่องนั่งนี่ไหม
อยู่ฝั่งด้วยกันไหม
No, no order. Too much for one order.
ตอนนี้ออเดอร์อยู่
ให้ให้ให้
โอเค
ให้
Six item 今ト total twenty item ぐらい。
はいはいありがとう。
そう、オーダーそう。
Just looking เนี่ย just just checking just checking
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ เบย่านะคะ
ย่า
ใช่ เรามากิน อันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ค่ะ ที่เนื้อน่าจะดี ต้องมาลองดูว่าโอเคเราจะดูจากที่สั่งมาแล้ว คือดือ คือเลิศ แล้วก็จะปิดบล็อกด้วยของกินนะคะใครที่มาดูตอนคืนก็ ส่งส่ง
ตาระเบิด
เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วแต่แรกแล้ว
ตอนแรกเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย จุ๊บหมด ฮะ ทำไมถึงเลือกมาร้านนี้ครับน้องเฟิร์น
เอาตรงๆว่าพี่เพราะมันถูก
ใช่เหรอ
ใช่เพราะมันถูกแล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์พี่
เหรอ
ใช่ที่อื่นเขาร้านสวยด้วย เหมาะกับการที่ให้พี่แพทมาถ่ายด้วย
พี่ไม่ค่อยถ่ายด้วย
ปกติมันแพงไงร้านเนื้อ
อันนี้หัวอะไร
ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อย
เหมือนค่าไทยกัน
แต่ยังไม่รวม tax
อ๋อ
จะเป็นวากิวไง
ตอนจบเลยเขาให้เขาให้เราแท็ก
tax ก็จะ
กูสเปีย
อะไรวะเนี่ย
คนละอันนั้นแท็ก
อ๋อแท็กอ๋อ
ทุกวันเลยตอนมาเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเมโตทาโจบิเด ได้กินไอติมอีกลูก
Happy birthday นะ เป็นไอติมลูกที่ห้าแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้กินไอติมอีก
เย้
ไม่ได้แต่งหน้ามาด้วยอ่ะ
และนี่คือเข้าสู่วันที่
เก้าค่ะวันสุดท้ายแห่งการเที่ยวแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกลับแหละ
เก้า
พรุ่งนี้เราต้องกลับเช้าแล้วเราจะไปถึงไทยช่วงประมาณหนึ่งทุ่มก็คือกลับไปเล่นฮอกวอตส์เลยไม่พัก พี่โปเต้ก็พามากินร้านแฮมเบอร์กแรนดอมอีกแล้วนะคะ เดินเมื่อยตีนมากต้องมาลองดูกันว่าจะ ถูกใจหรือเปล่า
จะคุ้มค่าหรือเปล่า
สั่งอะไรไปครับพี่
หนูสั่งแฮมเบอร์กที่มีไข่เมนไทโกะ
อื
ไปแล้วก็เพิ่ม
ม
add-on เป็นไข่ดาว
อืมฮึ
ใช่พี่โปเต้ก็สั่งไปแฮมเบอร์กสองชุดนะคะ
<laughs>
มีอะไรให้น่ากินจิ้มหมดเลย
จิ้มหมด
น่ากินมาก เราจะดูกันว่าตรงปกหรือเปล่า
อ่า
จะแบบว่าเกินเกินปกอาหารญี่ปุ่นนี่คือไม่ตรงปกก็เกินปก
อืม
เกินแบบใหญ่เบิ้มไปเลย
อืม
ดีดนิ้วหนึ่งทีอาหารมา
ต้นอีก
ต้นดิ
ต้นอีก มา
แม่สั่งอะไรไม่กินอ่ะ
อูหลงชา
อุลง
กินแต่อูหลงชาทั้งทริป
<laughs> เต้นี่คืออะไร
มันคือซอสสูตรพิเศษของเขา
นี่คือไห ไหละโมก
ไข่ละโมก
มันคือมัน feel feel อุ๊ย feel feel นี่นะกระเทียมเจียวแล้วบอกว่าอร่อยมากต้องลองกินดู
เออแต่หน้าหน้าเขา present แบบ อร่อยไหม
อร่อยนะคะอะไร
ขอหน้าแบบเขาหน่อย
อร่อยมากใคร
ไม่ไหวฟุ
และนี่คืออะไร
นี่คือ service ของทางร้านนะคะเป็นผลไม้ปั่นรวม ใช่
ありがとうございます
ชิมแล้วเป็นไง
หนูไม่ค่อยชอบกินผลไม้รวม
อืม
แต่เน้นอ๋อ เอาเลย ก็จะบอกว่าอร่อยแต่ ไม่ไหวว่ะพี่เจดีกว่าพี่เจชอบ
ไหนลอง
กินแล้วสุขภาพดี
น้ำผักผลไม้รวม
อืม
ใช่ เขาบอกทั้งถาดแล้วน่ะทั้งแครอททั้งอะไรลงมา
เน้นไปทาง เน้นไปทางผักมันมากกว่า
อืม
เริ่มจากเม็ดไปสามสองนึบ
แฮมเบอร์กเมนไตโก กินมาก
อืมพี่เต้คืออะไรครับโอ้โห
double แฮมเบอร์ครับขอสองชิ้นไปเลยแบบเบิ่มเบิ่ม
เมนูสำหรับเด็กอ้วน โอชิโซ่
เป็นไง ดี
อร่อยนะ
ขอคะแนนครับ
ไปดูในเพจครับ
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 ความอึ้มอร่อย อืม
จับนกขนาด อันนี้อร่อยมากนะ
และนี่ก็คือวันสุดท้ายวันที่เราจะต้องกลับประเทศไทยแล้วนะคะ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือหิมะตกค่ะทุกคนในวันสุดท้ายที่เรากลับ พี่โบเต้เพิ่งเคยเห็นหิมะครั้งแรกนะคะ <laughs> จะมาเห็นวันกลับเศร้ามาก แต่ว่าไม่เป็นไร เนาะ
มันเหมือนเกล็ดหิมะเลยอ่ะ เหมือนไอติมเลยอ่ะ
ที่มันเป็น
เนาะเหมือนบิงซูเลยเนาะ
อืมไม่งั้นมองเห็นไม่ชัด มาเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราก็จะเอ่อกลับสนามบินแล้วนะคะนาริตะแล้วก็กลับไทยไปดูแมวแล้วนะคะ การเดินทางของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ปฏิปต่อบ้างไม่ปฏิปต่อบ้าง
ใช่
เออนัวๆไปนะคะ
ผมว่าทุกคนจะ happy นะ
ใช่ให้มาดูบรรยากาศส่วนใหญ่เพราะว่าจริงๆเรา vlog แพทก็ไม่เก่งมาตลอดแหละ
อืม
ที่ทุกคนเห็นว่าเก่งอ่ะก็แค่แกล้งทำเป็นเก่งเท่านั้น
รอบหน้าพวกเราจะไปไหน ไว้ติดตามกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ผมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยบ๊ายบายนะ
ยูทูบเบอร์
อืม โอ้โหเข้าตา